ครูจุ๋ม ครูพี่เลี้ยงเด็กทำร้ายเด็กอนุบาล จบแค่ม.6 ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครู จากประเด็นร้อน ครูห้องเด็กอนุบาล โรงเรียนเอกชนชื่อดัง มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงกับนักเรียน จนทำให้เด็กหวาดผวา โดยกลุ่มผู้ปกครองนักเรียน ได้รวมตัวแจ้งความดำเนินคดีกับครูคนดังกล่าว ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ความคืบหน้าล่าสุด นายอรรถพล ตรึกตรอง เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กล่าวว่า จากกรณีครูทำร้ายเด็กที่เสนอผ่านสื่อในช่องทางต่างๆ ตนได้รับทราบข้อมูลแล้ว และทราบว่าทางโรงเรียนได้ให้ครูผู้ก่อเหตุออกแล้ว โดยวันที่ 28 กันยายน ตนจะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อหาทางออก และวางมาตรการด้านความปลอดภัยในโรงเรียนเนื่องจากข้อมูลที่ได้รับรายงานเบื้องต้นยังไม่ถูกต้อง และตนได้รายงานต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ทราบเรื่องแล้ว ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการจะหาแนวทางและวางมาตรการเข้มต่อไป เพราะอาจเกิดขึ้นกับโรงเรียนอื่นๆได้ จากเหตุการณ์ดังกล่าว พบว่าครูที่ก่อเหตุจบม.6 ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครู แต่ก็สามารถสมัครเป็นครูพี่เลี้ยงได้ เพราะครูพี่เลี้ยงก็เท่ากับพี่เลี้ยงเด็ก แต่ที่โรงเรียนต้องคัดกรอง และดูพฤติกรรมก่อนรับทำงาน เพราะหน้าที่ของครูพี่เลี้ยง คือมีหน้าที่ช่วยเหลือครู ไม่สามารถทำเกินหน้าที่ได้ หากพี่เลี้ยงทำเกินหน้าที่ โรงเรียนต้องรับผิดชอบด้วย เพราะครูเป็นวิชาชีพควบคุม และเมื่อได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ในส่วนของวันพรุ่งนี้แล้ว หากจำเป็นต้องกล่าวโทษใครบ้าง ก็จะเสนอต่อครุสภาต่อไป เพื่อมาดูเรื่องใบประกอบวิชาชีพครูอีกด้วย